นี่คือจานปกติ นี่คือจานที่แดกกันคนละชาม
กินโต๊ะเข้าไปด้วย
เริ่ม
อร่อยมากเลยป้า
Record
And action
อ้าวสวัสดีครับอ้าววันนี้เรามาทำอะไรกัน
มากิน
หาอะไรกินไง
หาอะไรกินแถวมอกรุงเทพ
อืม
ก็เลยใส่เสื้อ ใส่เสื้อมา
เสื้อเสื้อมากรุงเทพเหรอ
นี่
มาเสื้อมอรังสิต
เฮ้ยเหี้ยนี่มองเทพ
อะไรอ่ะ
เทพ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้มันอยู่แถวไหนวะ
อยู่เลยมอกรุงเทพมาซอย
ซอยซูมอะ
ซอยคุณยาย ตั้งแต่คุณยายร้อยปีข้างหลังอะซอยคุณพระ
หลังเราตรงนี้ซอยคุณยาย
ไหนก็เดี๋ยวจะมากินก๋วยเตี๋ยวหม้ออะไรนะ
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวธรรมดามันไม่มันก็ธรรมดาไปเราจะกินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์คนละชาม
ใช่กินกันคนละชาม ชามยักษ์
แล้วเราจะแข่งกันใคร
ยักษ์ยักษ์นี่ใหญ่ขนาดไหน
ก็เท่าๆเนี่ย
ใหญ่ไป อะไรเนี่ย
ไปไปกินกันหิวแล้ว
ไปกินกันดีกว่ามาทุกคน
นี่คือจานปกติ นี่คือจานที่แดกกันคนละชามคนคนละชาม คนละชามไอ้คอฟไหวเปล่า
ไหวมั้ง
ลุงครับลุงไอ้อันอันนี้มันบะหมี่กี่ก้อนแล้วครับ
บะหมี่
สี่เมื่อกี้บอกเขาบอก
สี่ก้อนก็ประมาณสิบ
แล้วปกติเขามากินกันกี่กี่คนครับกี่คน
ถ้าปกติก็จะเราจะใส่ ถ้าสามเส้นนะเราจะใส่บะหมี่สองสองก้อน แล้วเส้นเล็กก็สองตะกร้อ ถ้าเส้นใหญ่ก็ตะกร้อหนึ่งช้อนละ
กี่คนให้กี่คนเนี่ยกินหมดเนี่ยกินหมดเนี่ย
ถ้ากินจุก็สองคน
สองคน
ไออันนี้คือเราคนละชามใช่ไหม
เออ
มึงกินโต๊ะเข้าไปด้วย
แดกร้าน
แพ้เลยอ่ะ
ก็มาถึงแล้ว
ร้านเริ่มยังอ่ะ
เริ่มแล้วตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวของเราก็มาถึงแล้วนะครับทุกคนอยากให้มาเห็นนี่ก่อน
เริ่มกินเลย เทียบเทียบเทียบขนาดเทียบขนาด
นี่อ่ะ อันนี้คือชามปกติอ่าสี่สิบบาทและนี่คือชามที่เราสั่งมา
เทียบขนาดอ่ะไปเนี่ย
อันนี้คือชามสิบห้าบาท เห็นในกล้องอาจจะดูน้อยนะแต่
กูเห็นเลยกูอิ่มแล้วอ่ะ
ไข่สามฟองอ่ะ โอ้โหดูเนื้อดิ
เฮ้ยสามเลยเหรอ
ห้าสี่สามสองเริ่ม
เฮ้ยว่าหมดน่ะ
ว่าหมดว่ะ
มันเยอะมันมันมันเยอะ
ก๋วยเตี๋ยวหมดอ่ะ
ตังค์เนี่ย
รู้แล้วรู้แล้ว
ตังตังตัง
รู้แล้ว
แต่ผมไม่กินเล่นหลายๆรอบ เล่นหลายๆรอบ
เอาอะไรก็
อะไรเข้าตา เส้นแล้วเข้าตา
รสชาติเป็นไง
เขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านประจำของเราอยู่แล้วเว้ย
อืมใช่
แต่เพิ่งไม่เคยกินเลยขนาดนั้นนะอืม คิดว่าขยะตอนแรกคิดว่าขนาดใหญ่ขึ้นอ่ะรสชาติมันจะจืดมันไม่จืดนะรสชาติเข้มข้นเหมือนเดิม ร้านนี้ชื่อว่าอะไร ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ผักไข่
เรือทอง
ก๋วยเตี๋ยวเรือทอง
ปกติถ้าเส้นเล็กแบบเอ้ยชามเล็กแบบเนี้ยมึงกินกันกี่ชามวะ
ร้อยกว่าชาม
มึงอยู่ได้ไงถึงตอนเนี้ย
พ่อแม่มึงเลี้ยงด้วยเหรอ
เราไม่แห้ง
ไม่กินเล้งเหรอ กินเล้งเหรอ
ฟันกูเหยิน
ไม่เป็น
ฟันเหยินฟันเหยิน
ป้าลุงแทงไว้ว่าคอปจะกินหมดคนแรกเดี๋ยวเชิญลุงกับป้ามาดูว่าใครกินหมด
คำโต
ลุงคิดว่าใครหมดคะคนแรก ลุงคิดว่าใครหมดลุงอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูดิแต่ลุง
วันนี้แล้วกัน
เ
โอเคแล้ว
ใครไม่หมดเลี้ยงให้วันเนี้ย
พ่อ ทำที่ไหน
มึงด่ารุนแรงขนาดเลยเหรอ
พ่อมึง มึงเลยเว้ยเฮ้ย ต่อนะครับ เริ่มจริงจังแล้ว ก็ไม่กินผักเลยเดี๋ยว ไม่ก็ไม่เริ่มจริงจังแล้ว
ตัวมึงไม่อิ่ม
แดกเองให้หมดก่อนไอ้ควาย ไม่มีปัญญากินเองไอ้สัส
กูไปฆ่าพ่อมันมาแล้ว
แบ่งแบ่งปันแบ่งปันเดี๋ยวเอง อ่า
เย้ คนแรกเหลือสามคนสุดท้ายโอ้โห
ป้าป้าผมหมดคนแรกแล้วเนี่ย ใช่ครับ
ไอ้มึงแอคนี้อะไรอ่ะ
อะไร หมดแล้วครับ เอ้ยป้าพวกพวกนี้มันเอ๋อมันกินไม่ได้หรอก มันง่ายเกินไปอ่ะคือ
หมดแล้ว
เฮ้ยมันหมดแล้วอ่ะไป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 
กูลุกไม่ขึ้นแล้วลุกลุกเดี๋ยวอ้วกอะไรนะไอ้กิจจะช่วยหาไอ้สากินเหรอ
ตาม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  ฮะ
ไอ้กิจจะช่วยสากินเหรอกูได้ยินอยู่
ไม่ได้พูดสักคำไม่ได้พูดเลย
รู้แล้ววันหลัง
เย้คนแพ้ดูซูมซูมหน้ามัน
ไม่แพ้ก็ไม่ได้บอกใครหมดช้าหมดหลังไอ้เหี้ยก็แดกไปดิ
ก็พูดกันอยู่ว่าใครใครหมดหลังจ่ายใช่ปะ
หมดจ่ายพ่อไอ้แม่
ใช่ปะใช่ปะใช่ไอ้กิจ
เหี้ย
มึงไปเรียนการด่ามาจากไหน
มึงโตมายังไงวะชีวิตมึงมากเลย
ไม่โมโหอะไรวะวันนี้
ตืดตืด
ไม่ไม่ตื้อไม่ตื้อเราด่า
หุบปากดิพวกเหี้ยกูจะแดก
ไอ้กีต้องเซ็นเซอร์เดี๋ยวคลิปติดเหลือง
มึงทำเหี้ยอะไรบ้างมึงพูด ช่วยกูทำไหม
ไอ้สัตว์ไอ้ซับไอ้สัตว์
ลอง
ลองลองอะไรนะทำลาย
เอกอะไร
ปริญญาตรีใช่ไหม
สู้
เอาอีกแล้วเหรอ
สรุปเอกทำอะไร
เขาเรียกว่าอะไรวะทำลายทำ
ทำลา ลองลอง
ลองส่ง
ทำซับ เอกทำอะไร
ลองซับลองซับ
ทำปก ทำปกกับสาว
ลอง เออมึงทำอะไร
เชียร์ลีดเดอร์ เชียร์ลีดเดอร์
กีฬาสีเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ต้องการเยอะเด้อ
เก่งมากทุกคน
เก่งพ่อเก่งแม่
ไอ้นี่ด่าให้พักเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยป้า
เยอะแดกให้หมด
อร่อยแต่เยอะเยอะไปหน่อย หมดหมดแล้ว
ผู้ใดผู้ใดคนไหนเสื้อดำโอ้เสื้อดำหล่อสุด
กูเนี่ย กูเนี่ย
ใครหล่อรองกว่าคนนี้ค่ะใครหล่อรองเสื้อดำ
แดกไปแดกไป
ลอง เฮ้ยเฮ้ย
ป้าตาถึงแล้วเนี่ย
นี
ป้าตาถึงแล้วเอ่ออิ่มจุงเบย
่ ก็หมดไปแล้วยกเว้นจุงเบย
ชามยักษ์
ไม่น่าน่าเปลี่ยนน่าเปลี่ยนชื่อน่าเป็นอ่ะอิ่มชิบหายเลย
อ่ะ
เออ
ที่หนึ่งที่หนึ่งยกมือที่หนึ่งยกมือที่สองแนะ
เฮ้ย
ที่สองที่สองอ่ะที่สอง
ยังแดกไม่หมดเลยยกมือเลยเนี่ย
ที่ที่สามที่สามยกมือหน่อยและที่สี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเมื่อกี้สองลูกกูแดกเลย
อ้างยา
กูเลือกแล้วกูหมดเลย
ยังยังไม่หมดเลยเนี่ยมึงดูดิไอ้เหี้ยอีกคำหนึ่งอ่ะอ่าป้อนป้อนป้อน
ร้านอ่ะบอกร้านหน่อยดิร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่นี่ก็ตรงนี้แหละ
ก็ <coughs> วันนี้ก็จบไปแล้วกับคอนเทนต์สุดมีความสุขของเรา
เอา
คอนเทนต์ที่ทำให้เรามีความสุขได้ขนาดนี้
ได้เหรอ
อ่า กินก๋วยเตี๋ยวชามรัก
ชามยักษ์ชามยักษ์ยักษ์
ยักษ์
มึนเลยเหรอเหี้ยเจอชามใหญ่เข้าไปมึนเลยเหรอ
วันนี้ เว่อร์เกิน
ไอ้ทีมทีม
ไหวแล้วเนี่ยเราไหวปะ
ไหวไหมไหวไหม
ก็ถ้าใครถ้าอยากใครอยากมาใครอยากมาที่นี่นะครับเลยมอกรุงเทพมาประมาณสองโล อยู่ข้างๆอยู่ตรงซอยซอยที่เข้าไปทางซูเพส
ไม่ถึงห้าร้อยเมตร
จากมอกรุงเทพอ่ะ
เออ
ไม่ถึงโลไม่ถึงโล
ไม่ถึงห้าร้อยเมตร
อ่าประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยเจ็ดร้อย
สี่ร้อยอ่ะสี่ร้อย
เฮ้ยต่อ
ไอ้เนี่ยเราไม่แน่ใจสักอย่างเลย
เราเหี้ยเราบอกบอกไปเถอะไอ้สัตว์เอ้ยเขาไม่ได้มานั่งวัดหรอก
<laughs> เลียวอะ
นั่นแหละตามนั้นแหละตามนั้นแหละตามนั้นแหละ
ลายทองอะหาเอาเอง
จุดสังเกตง่ายๆก็อยู่ตรงข้ามกับ
ถ้าไม่รู้ก็
พระพิฆเนศ
ร้านอาหาร
search Google น่ะไอ้
ร้านอาหารเกาหลี
อยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารเกาหลีอร่อยร้านประจำจริงๆอยากให้ลองมากิน มันไม่ได้มีแค่ร้อยเก้าเก้านะมีสี่สิบบาทสิบห้าบาทก็มีเป็นจานเล็ก
รู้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 
บอกให้เขารู้
บอกเขารู้
มาเดือนละครั้งร้องประจำไอ้เหี้ย
ด่ามันดิด่ามันดิด่ามันดิ
กูมาประจำไอ้สัตว์เย็ดแม่พูดเป็นควยเลยวะ
อ๋อ
เฮ้ยมาประจำนี่มากับใครอ่ะเดี๋ยว
ไอสัตว์ไปดีๆก่อน
ดี
แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่กับพวกเราเว่อร์เกินทุกวันศุกร์หกโมงเย็น
ๆเกิน ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ
subscribe กุ้งกิ้ง
อย่าลืมช่องทางอื่นด้วย TikTok ใกล้จะมาแล้ว TikTok ใกล้จะมาแล้ว
เฮ้ย TikTok มีแล้ว
ลองตบหัวกันนะมีไอ้หน่อยเออเออน่าจะไม่มีแบงค์หาย
หายไอ้เหี้ย
มาลาไปก่อนครับทุกคนพบกันใหม่ Have a good day ครับ นี่
นี่ Have a good day ครับ
โชกิจ